สวัสดีครับผม เจมส์หากินทั่วทีบนะครับผม วันนี้หาดักหนูนะครับ ไม้นี่ค่อนข้างที่จะสวยนะครับผม แต่ว่าเมื่อกี้มันเป็นป่าอ้อยเก่านะครับผม ดักซุปีนะครับ แต่ว่าเพิ่นรื้อป่าอ้อยปลูกข้าวแล้วนะครับผม ก็เลยว่า มาเบิ่งนะครับผม เผื่อจะมีนะครับ โอ้ มีรอยวิ่งอยู่นะครับผม เดี๋ยวพ้อหม่องใส่แล้วเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งใหม่นะครับผม นะครับผม เจอรูแรกแล้วนะครับ สวยๆเลยนะครับผม รอยวิ่งออกใหม่ๆอยู่นะครับ ก็สิดักกับไว้นะครับผม ตรงนี้ ดักกับไว้จักอันหนึ่งนะครับ เอานะครับผม หลังแรกดักเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวใส่หลังถัดไปครับผม ครับผม ตรงนี้มีฮอยกัดหญ้านะครับ เดี๋ยวลองดักไว้เบิ่งนะครับผม ตรงนี้ดักไว้สามนะครับ นะครับ สภาพไม้ครับผม งามๆเลยครับผม เอานะครับผม ผมหาใส่ก่อนนะครับผม เดี๋ยวหม่องไหนงามๆเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งนะครับ เอ้ย เบิ่งฮูนี่ครับ งามๆ อู้ งามๆเลย ดูขั้ว ฮูนี่งามๆเลยครับผม นะครับผม เดี๋ยวจะวางกับไปตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวใส่ก่อนครับผม นี่ครับผม เหยื่อหอยครับผม โอ้พี่น้องครับเบิ่งคุยเนี่ยครับผม งามๆเลยนะครับ อาจจะมีตัวอยู่นะครับผมเบิ่งห้อยเหรียญ นี่ครับ นี่ครับอีกคุยหนึ่งนะครับผม ทางเดินนะครับผมทางเดินผมมาดักวันนี้หลังหนึ่งนะครับ หูงามๆเลยครับ ครับผมควายครับผม แล้วครับผม ดักปลาเบิดดอกนะครับผม ไม้กับโอ้ เพิ่นมาดักเบิดนะครับเพิ่นดักบ่วงเลยเป็น100 200นะครับเพิ่นมาดัก3คนนะครับผม มันก็เลยหาหม่องใส่ยากแน่นะครับ กับกระดักหม่องเก่าเพิ่นนะครับผม ก็คิดว่าน่าจะมีตัวอยู่นะครับผมคุยงามๆนะครับ เดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับว่าสิเป็นจังไดนะครับผมเสียมานมานะครับ เจอกันตอนเย็นครับผม
สวัสดีตอนกลางคืนครับผม โอ้หลอดไฟกับสีเบิด <laughs> เอาละครับผมยามนูครับตอนนี้ สองทุ่มครึ่งนะครับผม เดี๋ยวไปลุ้นครับผมว่าสิเป็นยังไงครับคืนนี้ เอาละครับผม เดี๋ยวเราไปลุ้นหลังแรกกันครับ กับหลังแรกเป็นยังไงโอ้ นิ่งอยู่นะครับผม ไปดูบ่วงดูบ่วง อ๋อใช่ไหม
เหมือนผ้าพวกนี้เลย
โอ้พี่แต่ว่าทั้งเลน ไม่มีครับ ครับ นิ่งนะครับผมกับ บ่วงอีกหลังหนึ่งยังอยู่คือเก่า ไปครับผม เอาละครับ ลุ้นครับไม้ที่สองครับผม แล้วพันมึงต้องโดดด้วยนะ
โดดให้ยัง
โอ้นิ่งอยู่คือเก่าครับผม ต้องโดดเลยมันเหยียบ ลงแล้วพี่ก็ได้ มันโอ้นั่นลงมาเนี่ย
ควบเลยเนาะ
ลงมาเลย มันอยู่ไหนนะ มันออกแล้ววะ
นี่บอกอย่างนี้มันเงียบนี่ดี
บ่วงก็ยังอยู่คือเก่านะครับ
โอ้ปีหันมันยังเขาอยู่ดิ
มันขึ้นมันเลย
โคตรแรงนี่ ไม่ ยืนคุบอีปูอยู่ ฮะ
ขาดที
อีหลี
โอ
บ่วง้อะ
โอ้พี่น้อง
บ่วงคือกับ
ขาดครับผม
โอ้ย เจมเขามาซาโพด้
โอ เป็นห้อยเลย เบิ่ง โอ้เรียบร้อย
แสดงว่าตัวใหญ่ได้นี่
ขาดแล้วครับผมเนี่ยครับ ไม่ยำเด็กพูด ขาดครับผม โอ้เสียดาย
นึกกระดาษออกนึกกระดาษออกมันจะมีบริหาร คืออะไร
ไปรุ่นหลังถัดไปครับผม โอ้เส้นขาดเลยว่ะ
แต่แล้วตัวใหญ่เตี๋ยวนี่
ง่ายเดี๋ยวหนูนี่หนูไม่ต้องหนูฟุกเลยอยู่นี่ หนูฟุกผสมหนูอันขัวน้ำแน่สินะ มองนี่อยู่คือเก่า โอ้เรียบร้อย
เรียบร้อย
เอาเลี้ยวเอาเลี้ยวครับผม ฮ่าฮ่า หนู เดินออกไปนี่กัน มีอีกมีอีก มีอีกเอาขอหยัดเก็บกันนะครับผม เอาครับผมเก็บครับ โอ้ นี่ครับแต้มสวยๆหนูพุกนะครับผม บักหอยหายแต่ต้องมีตัวครับ เรียกว่าบักหอยมาใส่ <laughs> โอ้
ใส่เจม
รถพุ่นอ่ะ ลืมเงียครับ
ว่าอยู่
มันกระเด็นอยู่นี่ป่ะวะ
โมเมนต์ดอกตัวนั้นไม่กินแล้วเมื่อกี้
แม่นอยู่ หายไปแล้ว เส้นเหรอวะ
ข้าวเหนียวก็บ่ได้มานำเนาะ
หาอย่างจับอย่างใส่หน่อย มีแม่งบ่
ไปเบิ่งไว้ก่อนเดี๋ยวไปใส่ไว้ก่อนใส่ไว้ก่อนเอา ยังก็ไปเฮายังกลับมาอีกรอบนึงก็ได้
บ่อ๋อยังไม่อยู่รอบหนึ่งด้วย สองรอบเนาะ
จักรอบก็ได้ดอกบ่ซีเรียส มื้อน่ะพันหยุดแต่ว่าสิไปเบิ่งหม่องขายของพี่พอ มันได้ปิดเด้อ
นี่ครับผม หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม
หนูพุกเลยเนี่ย
หนูพุก โฟนี่หนูพุกนี่ ครับผม เมื่อกี้มีตัวแลนออกมาหนีอยู่นะครับ เดี๋ยว ขามยาฟังนี้ครับผม
สุดแล้วบ่นี่
มีปีก มา เอาครับผม ลุ้นมานำกันครับ บ่วงไปทางใดบ่วง บ่วงนิ่งนะครับผม ลุ้นกลับเฮาลุ้นกลับเฮา ดูนิ่งครับ มาดูบ่วงหลังนี้เอ้าบ่แม่นตัวนี้โอ้ยมัน หลังหนึ่งที่ปุ่นนะครับผม โอ้แต่ว่าไม่หนูใหญ่เลย ว่าหนูนะหนูน้อยมันสิออกก่อนนะ เอาละครับผม ลุ้นครับผมลุ้นหลังนี้ โอ้นิ่งนะครับผม บวกอีกหลังหนึ่งครับบ่วง มาดูบ่วงบ่วง บ่วงเป็นจั่งใด โอ้อยู่ที่เก่าไป ไปเพิ่ง
เอ๊ะยังก่อน
นะครับไปลุ้นฝั่งนู้นครับผมเอาละครับผมมาหมายมาให้แล้วนะครับ ตรงนี้โอ้งามๆตรงนี้ขาดบางแห้งๆเลยนะ ห้อยออกจากหูนี่แบบโอ้สุดๆเลย มันสิเขากลับไป โอ้ยั่งนั่นสิบ่ทันได้ออกนะครับผม ดูครับ ห้อยเล็บห้อยหยังลงเนี่ยโอ้งามแฮงดูอะ เห็นบ่ เอาครับผมเดี๋ยวไปลุ้นทางพุ่นครับ เอานะครับผม ตรงนี้3หลังนะครับ หลังแรก นิ่งด้วยนะครับผม หลังที่2ก็ยังนิ่งนะครับ หลัง3ก็นิ่งอีกแล้วครับผม คุย ไปลุ้นอีกหลังหนึ่งสุดท้ายครับผมญี่ปุ่นครับ เอาครับผมลุ้นหลังสุดท้ายครับ เป็นจั่งใดโอ้ แต่ว่าก็นิ่งอยู่คือเก่าครับผม
สวัสดีตอนเช้าครับผม วันนี้ก็จะ หายามหนูนะครับ แต่สิเป็นจั่งใดนะครับผมเมื่อคืนนี้ก็ขาดไปบ่วงหนึงนะครับผมได้แค่ตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวเบิ่งเช้านี้นะครับผมว่าเขาสิหมานบ่นะครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกันครับ เอานะครับผมลุ้นหมายแรกกันครับ จังไหนเนาะนี่เนาะ บอกว่าหนูโอ้ นี่คือเก่านะครับผม เดี๋ยว ดูบ่วง บ่วงเป็นจังได บ่วงก็อยู่คือเก่าครับผม จับนี่ก็อยู่คือเก่า บ่วงนี่ก็นิ่งคือเก่านะครับผม เดี๋ยวไปดู หมายถัดไปครับผมอยู่นู่นนะครับ เอาครับผมรุ่นหลังนี้ครับผม เอ้า เอ้าเรียบร้อย เรียบร้อยครับผม ว้ายมาแล้วแต้มแรกเข้า แต้มแรกแต้มแรกมาแล้ว นี่ครับผม แต้มแรกมาแล้วนะครับ ฮ่าฮ่า ขออนุญาตเก็บครับผม เอานะครับลุงนัดถัดไปครับผม มาสิมานบ่ บ่วงบ่ว่าต่ำเลย นี่ครับมองขาดมาขึ้นครับผม น่าจะตัวเงี้ยเติบอยู่นะครับ มุนไปด้วยนะครับ <coughs> อ่ะมาดูตรงนี้ครับผม รุ่น เป็นจังได บ่วง ก็นิ่งอยู่คือเก่า ดูกลับครับ กลับนี่ มันคือดีลืมเอาเหยื่อมานะครับผม <laughs> ไม่ได้ใส่เหยื่อไว้ครับผม เพื่อนก็คิดว่าน่าจะได้ลุ้นอยู่นะครับ เอาครับผมขาเบื้องฝั่งนี้ครับ มีดินตึกตักตักตักบ่ เอาครับผมลุ้นกันครับ บ่วงก็นิ่งอยู่คือเก่า เบิ่งกลับครับผม อ้าวอีกแล้วเรียบร้อย ฮ่าฮ่าแต้มที่สองของเช้านี้ครับผม ขออนุญาตเก็บครับผม นี่ แต้มสวยๆ ครับผม แต้มสวยๆเลยครับ ไปรุ่นไม้ถัดไปครับผม ใส่ไปทางคุณนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งครับผม เอาครับผม มาลุ้นครับ บ่วงหลังหนึ่งกับหลังหนึ่งครับผม ลุ้นกับหลังนี้ครับเป็นยังไง โอ้ยอยู่คือเก่าครับผม อยู่คือเก่า ดูบ่วงครับผม บ่วงกันนิ่งอยู่คือเก่า มันแหลนมานี่โอ้บ่แหลนไม่มีหัวแหลนเลยครับ เอาครับผม ไปครับเดี๋ยวไปดูไม้พุ่นครับผม ไม้พุ่นสองหลังนะครับ เอาครับผมรุ่นสองหลังครับ มันหนึ่งว่ามีหอดดินเลย ก็สิว่าถือเรานะครับผม แบบนิ่งอยู่คือเก่า ก็อยู่คือเก่า เอาครับผมเดี๋ยวพยายามกลับอีก6หลังนะครับ เอานะครับผม เดี๋ยวเราไปลุ้นกลับอีก6หลังนะครับ อยู่ฝั่งทางพุ่นนะครับผม ถนนขับรถไปอีกไกลอยู่นะครับ เราจะได้แต้มเพิ่มว่านะครับผม เดี๋ยว รอลุ้นนำกันครับผม วันนี้ผมคิดว่าน่าจะมีจักแต้มหนึ่งนะครับฟังพุ่นนะครับผม ไปเดี๋ยวลุ้นกันครับผม เอาครับผม ถึงหมายถัดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม ตรงนี้กับนะครับผมหลังหนึ่งนะครับ เป็นจังไร โอ้เอาคือเงียบว่ะ หนูบ่กินหอยบ่เบิ่ง เบิ่งหอยครับ นิ่งนะครับผม เดี๋ยวดูหมายถัดไปครับ อ่ะครับผม มาลุ้นกันลุ้นกันเป็นจังใดอีกโอ้บรรยากาศยามมื้อเช้าครับผม ดวงอาทิตย์ขึ้นครับ บ่วงหลังนี้อยู่คือเก่า เอาครับผมอันนี้ลุ้นจับครับ ลุ้นจับลุ้นจับโอ้ อ่ะอยู่คือเก่าครับผม อ้าวจังใดนี่ คือมิดแล้วนี่ เอาครับผมไปดูของคุณครับ เอาครับผม ไม้นี่3หลังนะครับ หลังแรก นิ่งนะครับผม รุ่นหลังที่2ครับ หลังที่2ก็นิ่งคือเก่านะครับผม ไอ้ยะ หนูบ่กินบักหอยบ่วะ มันก็ยังนิ่งนะครับผม เนี่ย แต่หอยก็ใหม่ๆอยู่เด้ แต่วันนี้ผมไม่ได้ดักบ่วงน้ำนะครับผมมันก็เลย จังไดเนาะ หูก็งามๆแล้ว มันบ่ออกบ่นี่จังไดงามๆนี่เด้ เอาละครับผมเดี๋ยวมาพูดอีกหลังนึงนะครับ ตรงต้นไม้พุ่นนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับผม เอาครับผม หลังสุดท้ายแหกหมานครับผม <laughs> จากสิเป็นจังใดเนาะ โอ้ยแหกหมานมานะ มิซีรีครับ <laughs> อ่ะขออนุญาตเก็บครับผม เอานะครับผม จางเบิดแล้วนะครับสรุปได้2แต้มนะครับผม ยังดีที่ได้นะครับบ่วงกับไส้บะเบิดนะครับกับไส้แค่10กว่าหลังเองนะครับผม บ่วงกับไส้แค่ประมาณ10กว่าหลังเองนะครับผม ยังดีที่บ่แหวนะครับ สรุปผลงานก็คือ3แต้มนะครับผม3แต้มเมื่อคืนแต้มหนึ่งมื้อน้ำมื้อเช้า2แต้มนะครับ เอาละครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ